就算再也不能守在你身旁陪伴，只要抬头看着天空那一片蓝天，闭上眼睛，随着思念在心跳之间轻轻呼唤，距离再不会遥远。曾经想要拥抱雨后彩虹，岁月让泪水慢慢枯竭。青春不老是你沧桑的脸，一路风雨中边走边唱。当生命像烟火，在夜空一闪而过，不需要轰轰烈烈，永远不息不灭，是我的感动。就算再也不能守在你身旁陪伴，只要抬头看着天空那一片蓝天，闭上眼睛，随着思念在心跳之间轻轻呼唤，距离再不会遥远。就算再也不能守在你身旁陪伴，只要抬头看着天空那一片蓝天，闭上眼睛，随着思念在心跳之间轻轻呼唤，心紧靠，步伐充满力量。
เอ๊ะน้าเหมยคะ น้าเหมย เสี่ยวฉือ น้าเหมยคะเสี่ยวลาปาไม่อยู่ที่นี่หรอก น้าให้หนูเข้าไปเถอะ เธอจะเข้าไปทำไม ติ้งกัวกำลังนอนอยู่นะ น้าเหมยคะ ถ้าน้าไม่ให้หนูเข้าไปหนูจะไม่กลับค่ะ เธอทำให้น้าลำบากใจจัง ติ้งกัวนอนอยู่จริงๆ ทุกครอบครัวต่างก็มีปัญหาทั้งนั้น หนูว่าน้าคงไม่อยากให้เสี่ยวลาปาทะเลาะกับแม่เขาใช่ไหมคะ ขอร้องเลยค่ะน้าเหมย น้าบอกหนูเถอะ เขาไม่อยู่ ขอบคุณค่ะ เสียลาป้า
เซลปาไม่อยู่ที่นี่
ฉันไม่เชื่อหรอก
ต่อให้เขาอยู่ที่นี่จริงๆฉันว่าเขาก็คงไม่กลับไปกับเธอแน่อย่าบังคับเขาเลย
ที่จริงฉันไม่ได้บังคับเขาหรอก ฉันแค่อยากจะบอกเขาว่าทุกอย่างที่แม่ทำเพราะหวังดีกับเขาแล้วก็อยากให้เขาเป็นคนดี โลกนี้มีแม่ที่ไหนบ้างไม่รักลูกตัวเองถึงแม้ว่าแม่เขาจะทำผิดแต่ก็ไม่ผิดถึงขั้นที่จะให้อภัยไม่ได้ ถ้าจะให้แม่ของเขาบอกเขาตั้งแต่ต้นว่าสกุลโต้รุ่นเราเป็นโจรแกอย่าเป็นโจรเลยนะแกต้องเป็นตำรวจฉันคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้เสี่ยวลาปาคงไม่เป็นตำรวจที่จริงพูดไปแล้วที่แม่ทำก็เพื่อปกป้องเขา ไม่อยากให้เขารู้สึกละอายในชาติตระกูลของตัวเองเน่ะ
ฉันเชื่อว่าถ้าเขายอมฟังเนี่ยเขาต้องเข้าใจแน่แต่ถ้าเขาไม่ยอมฟังเธอพูดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก เธอกลับไปก่อนเถอะ
ฉันจะกลับก็ได้ ฉันกลับแล้วนะ คุณช่วยบอกเสี่ยวลาปาด้วย คุณนายโต้กับเสี่ยวฉือรอเขาอยู่ที่บ้าน
ได้สิ คำพูดของเสี่ยวฉือเนี่ยนายคงได้ยินแล้วสินะ
อืม
ทำไมนายยังใจแข็งอีกอะ
ตั้งแต่เล็กจนโตน่ะฉันไม่เคยคิดอะไรเลย คิดแต่ว่าต้องเป็นตำรวจต้องเป็นตำรวจต้องเป็นตำรวจเพราะว่าทุกคนรอบข้างฉันบอกฉันว่าบรรพชนของฉันเป็นมือปราบกันฉันก็ต้องเป็นตำรวจที่เก่งคนหนึ่งให้ได้ แต่ว่าคิดไม่ถึงเลย ไม่เป็นตำรวจก็ไม่เป็นไรแต่กลับต้องมาเป็นโจร แบบนี้มันมากเกินไปแล้ว
ฉันเข้าใจความรู้สึกนาย แต่ที่นายโกรธเนี่ยไม่ใช่เพราะว่านายเป็นลูกโจร แต่นายโกรธที่ถูกแม่หลอกตั้งนาน
ใช่ คนที่ฉันเชื่อใจที่สุดกลับมาหลอกฉัน แถมยังหลอกฉันตั้งแต่เกิดมาด้วย ฉันจะไม่โกรธได้ยังไง
ฉันเข้าใจความรู้สึกนี้ฉันก็เคยเป็น หลังจากที่ฉันกลับมาจากเมืองหลวง ฉันไม่เหลืออะไรเลย ฉันติดมอร์ฟีน มันนี่ก็กลายเป็นพี่สะใภ้ฉัน ช่วงเวลานั้นฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป โชคดีที่มีนายอยู่เคียงข้าง จริงสิ ฉันน่ะมีคติประจำใจอยู่ตอนที่เรียนอยู่อังกฤษมีบาทหลวงคนหนึ่งมาสอนฉันไว้ เป็นสองคำที่ต่างกัน คำสองคำนี้เนี่ย คำแรกก็คือ forget อีกคำก็คือ forgive forget มีความหมายว่าลืม forgive หมายความว่าให้อภัย ก็เหมือนกับนายตอนนี้ คนที่นายรักมากทำเรื่องที่ทำให้นายโกรธทำให้นายเสียใจแล้วก็เจ็บปวดนายอยากจะลืมคนคนนี้ไปให้หมดไม่อยากจะเห็นหน้าเขาอีกต่อไป ไม่อยากจะได้ยินชื่อของเขาอีกด้วย พูดง่ายแต่ทำยากนะ ที่ว่าคำอีกคำหนึ่ง forgive เนี่ยอภัย ถ้าหากว่านายอภัยให้เขานายก็จะไม่รู้สึกโกรธเขาอีก ต่อให้เจอเขาทุกๆวันก็จะไม่สนใจเรื่องที่ผ่านมาเพราะว่านายยกโทษให้กับเขา อภัยให้เขาแล้ว นายลืมเรื่องที่ผ่านๆมาไปหมดแล้ว ฉันพูดจบแล้ว ที่เหลือนายตัดสินใจเองก็แล้วกัน
ถ้าจะอภัยนะมันก็คงต้องใช้เวลาบ้างนะ ฉันจะขออยู่ที่นี่สักพักนายคงไม่ว่าอะไรนะ
ยินดีต้อนรับอย่างยิ่ง
แม่คะ
อ้าวว่าไงเขาล่ะ หาไม่เจอเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วเขาอยู่ที่ไหนล่ะ
เขาอยู่ที่โบสถ์กับติ้งกัวนะคะ ถึงหนูจะไม่ได้เจอเขา แต่หนูก็มั่นใจว่าเขาต้องหลบอยู่ในห้องแน่แม่อย่าไปเลยนะคะ
งั้นฉันจะไปหาเขา หืม
ไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ ตอนนี้เขาไม่อยากเจอใคร ไม่อยากจะพูดกับใครด้วย ถ้าแม่ไปหาเขามีแต่จะทำให้เขาหนีไปอีก ทีนี้เราจะยิ่งลำบากนะคะ
งั้นเราควรจะทำยังไงล่ะ
หนูว่า เอาอย่างนี้นะคะ ปล่อยให้เขาอยู่เงียบๆกับติ้งกัวสักพัก รอให้เขาหายโกรธค่อยหาทางเถอะนะคะ
ตอนนี้คงทำได้แค่นี้แหละ
วางใจนะคะ เสี่ยวหลาปาเขารักแม่มาก รอให้เขาหายโกรธก็ต้องกลับมาแน่
ฉันก็หวังอย่างนั้นล่ะ
คุณหมอลูก อาการของเธอดูเหมือนจะไม่ดีขึ้นเลย จะเสียเงินมากแค่ไหนก็ต้องรักษาเธอให้ได้
เออคุณเฮอครับ ที่พอทำได้พวกเราก็ทำหมดแล้ว คนไข้มีเลือดคั่งในสมอง อาการแบบนี้สิ่งที่พวกเราทำได้มีน้อยเหลือเกิน โอกาสฟื้นก็มีน้อยมาก คุณก็ควรจะเตรียมใจเอาไว้ก่อน
เออ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสกุลเฮอของผม
คุณเฮอคุณอย่าเสียใจไปเลยครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งผมอยากจะคุยกับคุณ
อะไรเหรอครับ
เกี่ยวกับติ้งกัวครับ
ฮะ
ผมแปลกใจมาตลอดทำไมช่วงเวลาที่ติ้งกัวอยู่ที่นี่อาการกลับทรุดหนักลง พอผมตรวจประวัติอาการเขาก็พบว่าช่วงเวลานั้น ในเลือดของเขายังมีมอร์ฟีนอยู่เป็นจำนวนมาก
ฮะ หมายความว่ายังไงผมไม่เข้าใจอะ
ถ้าคนที่ติดมอร์ฟีนฉีดมอร์ฟีนติดต่อกัน ในเลือดของเขาก็จะมีมอร์ฟีนปนอยู่ด้วย ก็มีแต่การเลิกใช้ มอร์ฟีนก็จะค่อยๆระบายออกมานะครับ
คุณหมอจะบอกว่าตอนอยู่ที่นี่ก็ถูกฉีดมอร์ฟีนอย่างนั้นเหรอ
ครับ นอกจากนี้แล้ว ผมก็คิดสาเหตุอื่นที่จะอธิบายว่าทำไมในเลือดของเขาจึงมีมอร์ฟีนไม่ได้ ที่น่าแปลกก็คือว่าในเวลานั้นมอร์ฟีนในโรงพยาบาลก็ยังอยู่ครบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยังสงสัยว่ามีคนแอบฉีดมอร์ฟีนให้เขา ที่น่าสนใจก็คือพยาบาลคนที่ดูแลติ้งกัวตอนนั้นพอติ้งกัวออกไปแล้วก็ขอลาพักจากนั้นก็ไม่กลับมาทำงานอีกเลยครับ
หมอหมายความว่าพยาบาลคนนั้นน่าสงสัย
เออ ถ้าเราจะสอบเรื่องนี้ให้กระจ่าง
อืม ถ้าสอบแล้วได้ข่าวอะไรมาหมอรีบบอกผมด้วยนะ
โอ้แน่นอนเลยครับ
เฮ้ย
คุณท่าน คิดไม่ถึงคุณจะยอมมาหาฉัน สุขภาพคุณเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย ฉันยังไม่ตายหรอก
แสดงว่าคุณดีขึ้นมากแล้ว
อืมอาเหมย ฉันอยากจะถามเธอ
ฮะคุณท่านคะเรื่องของคุณนายใหญ่ฉันไม่เกี่ยวด้วยนะคะวันนั้นฉันไม่ได้ผลักหล่อนตกลงไปพวกเราแค่ทะเลาะกันเท่านั้น ขอพูดตามตรง ฉันไม่คิดจะกลับไปสกุลเฮอแล้ว ดังนั้นคุณจะเชื่อก็ช่างไม่เชื่อก็ช่าง สำหรับฉันแล้วไม่มีความหมาย
อาเหมย เธอไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ผ่านเรื่องราวมามากมายในที่สุดฉันก็รู้การอยู่กับคุณและต้องหึงหวงกับผู้หญิงคนอื่น มันเป็นสิ่งที่ไร้สาระมาก
เออ แล้ว ต่อจากนี้คิดจะทำอะไรล่ะ
ถ้าคุณต้องการจะรับผิดชอบแล้วก็ก็แบ่งสมบัติส่วนหนึ่งให้ฉันกับลูกไว้เป็นค่าใช้จ่ายด้วย
อืมสำหรับเรื่องนี้ฉันจะลองคิดดู
คุณท่านคะคุณรู้หรือยังติ้งกัวหายเป็นปกติแล้วนะ
อืม อ๋ออ๋อ งั้นก็ให้เขากลับมาช่วยงานฉันสิสกุลเฮอต้องการเขานะ
แต่ว่าอันปังไม่ยอมปล่อยติ้งกัวไปหรอกค่ะ ติ้งกัวก็เป็นคนทำอะไรเปิดเผย ดังนั้นฉันกลัวว่าเขาจะลำบากค่ะ
ฉันไม่ยอมให้อันปังทำแบบนั้นแน่ นี่ฉันอยากให้ติ้งกัวกลับมาทำงานจริงๆนะ
งั้นฉันจะลองพูดกับเขาดู ส่วนจะได้หรือไม่ได้นั้น ก็ให้เขาตัดสินใจเองเถอะนะคะ
อ๋อ โอ้ยงั้นก็ได้ มันนี่เออมีเรื่องหนึ่งฉันอยากให้เธอช่วยหน่อย
พ่อคะพ่ออยากให้หนูทำอะไร
เออพรุ่งนี้ไปที่ไปรษณีย์เอาจดหมายนี่ส่งให้ฉันที
อืม
เออ ฉันไม่อยากให้ใครรู้ เธอต้องไปเองอ๋อ มันเป็นจดหมายถึงเพื่อนเก่านะ ฉันไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาด
ได้ค่ะ
อืม
บ้านสกุลเฮอค่ะ อะคุณชายรอง
อ๋อ
เดี๋ยวนะคะ จากคุณชายรองค่ะ
อ๋อ เออติ้งกัวแล้วลูก ว่าไงสบายดีเหรอ อืมอืมอืมได้ได้ เออติ้งกัวงั้นเอาอย่างนี้นะ พรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงพ่อจะไปรอแกดีไหม <laughs> มีเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกันลูกอืมอืมได้ <laughs> ได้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 เอาตามนี้กันแล้วกันนะแล้วก็เจอกัน <laughs> อ๋อเออมันนี่ พรุ่งนี้ฉันจะได้เจอติ้งกัวแล้ว เออเออดึกมากแล้วพวกเธอก็ไปพักผ่อนเถอะไม่ต้องรออันปังหรอกนะ อ๋อแล้วเรื่องจดหมายนี่จัดการให้ทีนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะพ่อ
อืมอ่าไปพักผ่อนละ
คุณชายติ้งกัวคงจะเป็นปกติแล้วใช่ไหมคะ
ที่สำคัญคือพวกเขาสองพ่อลูกกลับมาดีกันได้แล้ว
ดีจังเลยค่ะ
ติ้งกัว พรุ่งนี้แกต้องไปเรียนต่อที่อังกฤษแล้ว
ใช่ครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่นี่เหรอครับ
อืมแกฟังให้ดี ช่วงที่พ่อกำลังลำบากที่สุดในชีวิตพ่อมาที่นี่อยู่ที่นี่ทั้งวันทั้งคืนเลย พ่ออยากจะพาแกมาดูที่นี่
พ่อครับ
ทำไม แกไม่เชื่อหรือว่าชีวิตพ่อจะเจอช่วงลำบากเหมือนกัน
พ่อครับ มีเรื่องลำบากอะไรที่พ่อแก้ไขไม่ได้
<laughs> ชีวิตคนเราก็ต้องมีขึ้นมีลง ถ้าไม่ล้มเหลวจะสำเร็จได้ยังไง แกยังอายุน้อยมีเรื่องมากมายที่แกยังไม่เคยเจอ บางทีอีกหลายปีความคิดของแกก็จะเปลี่ยนไป แกไปคราวนี้ไปถึงสามปีต้องระวังตัวนะ
ผมทราบครับ
อืมอืมอืม เอออ่ะ นี่ พ่อให้แก
ให้ผมเหรอฮะ
อืม
นาฬิกาเนี่ยสวยมากเลยครับ
<laughs> รู้ความหมายที่พ่อให้นาฬิกาไหม
เออใช้เวลาให้เป็น
<laughs> สัญญากับพ่อสามปีตั้งใจให้ดีต้องเรียนให้จบได้ไหมลูก
ผมจะไม่ทำให้พ่อผิดหวังครับ
อืม <laughs> อืม
พ่อครับ หลังจากที่ผมเรียนจบแล้วเนี่ย ผมอยากจะ
ไม่ว่าแกจะคิดอะไรอยู่อย่าเพิ่งพูดตอนนี้
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าสิ่งที่แกจะพูดเป็นเรื่องอนาคต ทำไมไม่รออีกสามปีค่อยตัดสินใจล่ะ หลังจากที่แกเรียนจบขอเพียงสิ่งที่แกคิดมันถูกต้อง พ่อสนับสนุนแน่
ได้ครับ อีกสามปีค่อยพูดเรื่องนี้ก็ได้
หยุด คุณท่าน
อืม
เชิญเลยครับ
เออ
ระวังครับ
เออ แกรออยู่นี่นะฉันจะเข้าไปคนเดียว
เออ คุณท่านครับให้ผมไปด้วยเถอะครับ
ไม่ต้องหรอกนะ อืม เอ๊ะ
อืม
เอ๊ะนี่พวกแกนี่มัน
เฮ้ยว่าไปไปไป
นี่อ๋อเฮ้ยนี่จะเฮ้ย
ไปหยุดนะ
มา
จะทำอะไร